สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาสมืดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพามา เช็คมาร์กนะครับ KSR นะครับ นี่ครับก็เป็น KSR นะครับ คาวาซากิ KSR นะครับ ช่อง ตัวนี้นะครับออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ประแจขันเข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวก่อนจะขัน เปิดตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ ตัวนี้ด้วย ฝาตรงนี้ใช้เบอร์14นะ ขันออก มันจะเป็นยางนะเวลาขันเข้าก็ อย่าไปใช้ ขันแรงนะอย่าขันแรงเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ มันจะเป็นพลาสติกนะครับเนี่ยตัวนี้ ผมก็ขออนุญาตใช้ไฟฉายด้วย ว่าไม่ค่อยเห็น ฝาตัวนี้ก็จะมีลูกยางอยู่ด้วยเห็นไหม จะมีลูกยาง เก็บลูกยางไว้ด้วย ฝาปิดตัวนี้ก็จะมีลูกยางด้วยเนี่ยฝาปิดตรงนี้นะข้างล่างเนี่ย ฝาปิดตรงนี้ก็จะมีลูกยางอยู่ ข้างในโอลิงนะครับเป็นโอลิงครับ ขอโทษทีนะครับเป็นโอลิงเมื่อกี้พูดผิด เปิดไปแล้ว2จุดแล้ว ต่อไปนะครับก็ จุดนี้นะ เนี่ยจะมีน็อตอีก4ตัวนะครับ ใช้เบอร์8นะครับขันอะ ตัวนี้ก็ขันไปอีก เป็นลูกบล็อกเบอร์8นะครับหรือว่าตัวทีเบอร์8ก็ได้ขันออกไป ตรงฝาข้างนี้นะ4ตัว ก็มันจะมีน้ำมันเครื่องย้อยลงมาตรงนี้นะก็หาผ้ามาลองไอ้ถาดอะไรมาลองก็ได้ ก็ขันออกไปนะครับ เห็นหรือเปล่า ก็ตัวนี้ถ่ายตอนกลางคืนเลยครับดึกแล้วเหมือนกันนะตอนนี้ เพื่อนๆพยายามขันออกไปนะครับแล้วก็จะเจอ น้ำมันย้อยนะครับเห็นไหมน้ำมันเริ่มย้อยแล้วหัวผ้ารองไว้ได้แหละ นิดเดียวไม่เป็นไร ผมก็จะพามาเช็คมาร์กนะครับของ KSR จะมีน็อต4ตัวน็อต4ตัวตรงนี้คือยาวเท่ากันหมดเลยนะ4ตัวเนี่ยอย่าไปเอาน็อตยาวกว่านี้มาใส่นะครับเดี๋ยวแข้งแตกนะครับเนี่ย เห็นปะ ประมาณนี้ผมจะถอดออกดีกว่า เวลาใส่ก็ใส่ที่เดิม ก็เริ่มเห็นโซ่ละลิ้น เห็นแคมแล้วนะครับ เห็นแล้ว เห็นไหมเอ่ย ใช้ ลูกบล็อกนะครับขันตรง เครื่องนะครับตรงนี้ ผมจะใช้ จะเป็นเบอร์อะไร เบอร์17มั้ง ใช่ไหม เบอร์17นะครับเข้าไปตัวทีเบอร์17หรือว่าลูกบล็อกเบอร์17นะ ขันเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ เดี๋ยวพยายามจัดกล้องกันครับพอดีก็ ถ่ายไม่สะดวกเลยนะ หมุนไปข้างหน้านะครับ เห็นไหมเอ่ย หมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพาดูแม็กนะ หมุนไปเรื่อย เพื่อนจะเห็นติ่งวงกลมตรงนี้นะ ข้างในนี้จะมีติ่งอยู่นะครับเห็นไหม เห็นติ่งไหมฮะจะเป็นที่ เดี๋ยวผมหาอะไรมาชี้ก่อนนะ ข้างในนี้จะมีติ่งอยู่ ข้างในเนี่ย เห็นไหม ข้างในเนี่ยเห็นติ่งแล้วยังเนี่ย ติ่งไปนะเห็นไหม เนี่ยจะมีติ่งอยู่ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมมาร์กตรงนี้ต้องตรงกันนะอันนี้ผมยังไม่ได้หมุนนะคือ ผมต้องพยายามหมุนให้มันตรงกันอะระหว่างติ่งที่ฝาสูบกับ ตรงขีดตรงแคมนะครับจะมีรูวงกลมแล้วก็มีขีดเห็นไหมจะมีตรงเป็นรูนะครับแล้วก็จะมีขีดในรูวงกลมอะ เราเอารูวงกลมตรงนี้กับ ติ่งตัวเนี้ย ให้มันเท่ากันเลยครับเพราะว่าตอนนี้ผม มัน mark มันเคลื่อนนะผมยังหมุนไม่ให้มันตรงกันก็พยายามหมุนให้มันตรงกันด้วย เราจะให้นะครับวงกลมตรงนี้เห็นไหม จะเป็นหลุมวงกลมเนี่ย หลุมวงกลมตัวนี้จะมีขีดเห็นไหมขีดอยู่ให้ขีดให้ตรงกับติ่งตัวนี้ ตรงกับติ่งตัวนี้อันนี้ที่แคมนะแล้วก็ มาดูข้างในนี้ นี่จะเป็น mark นะครับ จะเป็น mark T เห็นไหม เนี่ย mark T ก็จะตรงติ่งข้างในนะ ไม่ชัดหรือเปล่าครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะชัดนะ ถ่ายมืดด้วย เห็นไหมเนี่ย มาร์กตัวทีเห็นไหมเนี่ย มันจะอยู่ประมาณกลางรูนี่เลยนะ สังเกตนะครับ มาร์กตัวทีจะอยู่กลางรูนะครับ ให้อยู่ประมาณเนี้ยอันนี้ตัวทีใช่ไหมอยู่กลางรู ก็จะตรง mark นะอยู่กลางรูนะครับ แล้วกลางรูอ่ะมันจะมีติ่งอยู่นะมันไม่เห็นนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับตรง mark ขีดนะครับ ให้เอาตรงขีดนะครับไม่ใช่ไปเอาตัวอักษร T นะให้เอาเป็นขีดตรงอ่ะขีดตรงที่ติดกับตัว T อ่ะเอาเฉพาะขีดมานะครับ ให้มาตรงกับติ่งตัวนี้เนี่ยเห็นไหม เวลาเพื่อนๆส่องดูครับมันจะมีติ่งอยู่ตรงเนี่ยตรงแข้งอ่ะ จะมีติ่งยื่นออกมานะครับให้ติ่งตัวเนี้ยตรงกันนะครับคือ อันดับแรก mark จานไฟตรงกันแล้วก็ mark ที่ cam นะครับ ตรงกัน 2 จุดแล้วนะครับ มันก็จะตรง mark พอดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สังเกตดูดีๆได้นะว่า ตรงนี้จะมีติ่งอยู่ แล้วก็ mark อะต้องอยู่ประมาณกลางรูเลยนะครับ mark ตรงทั้งตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ด้วยเห็นไหม ตรงที่วงกลมกับติ่งข้างในตรงกันแล้วก็เพื่อนๆถอดหัวเทียนนะ ถอดหัวเทียนแล้วก็เอาไขควงแทงดูนะครับว่าลูกสูบอะขึ้นสุดหรือเปล่า ถ้าลูกสูบขึ้นสุดก็แสดงว่า mark ตรงครับ ถ้าลูกสูบขึ้นไม่สุดให้เพื่อนๆทำการ หมุนข้อเหวี่ยงนะครับ อีกรอบหนึ่งให้ mark ตรงนี้ ตรงอีกรอบหนึ่งนะ mark ทีที่ขีดติ่งตรงติ่งนั่นแหละแล้วก็ ตรงนี้ ตรงอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ mark ตัวนี้ตรงอีกรอบหนึ่งให้ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ลูกสูบจะขึ้นสุดได้ยังไงก็เอาไขควงแทงดูนะครับไขควงแทงดูรูหัวเทียนนะถอดหัวเทียนแทงดูให้ลูกสูบขึ้นสุดแล้วก็ mark ตรงนี้ตรง mark ตรงนี้ตรงโอเคนะครับ เราก็จะสามารถตั้งวาล์วได้นะแต่ฝาวาล์วก็จะอยู่ตรงเนี้ยใช้เบอร์8ขันออกนะข้างล่างด้วย แล้วก็ตั้งตามสเปคนะครับ สเปคการตั้งวาล์ว IC ID นะครับ 0.06 ไอเสีย 0.12 นะครับ สเปคของการตั้งวาล์วนะ ในส่วนของหน้าตานะครับ ตอนรถกำลังอัดก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ถ้ามีโอกาสก็ จะได้รื้อออกมาดูนะนี่คือยังไม่มีโอกาสครับคือรถคันนี้แค่มา service เฉยๆนะ แล้วคันนี้ก็มีอาการ โซ่ราวลิ้นยานนะครับ คือ mark ไม่ค่อยตรง mark เคลื่อนไปนิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียวแต่ก็ไม่มีผลนะครับ ก็คือ รถคันนี้ยังขับขี่ได้ปกตินะครับ เนี่ยก็ ให้มาดูกันเนี่ย ข้างในก็จะเป็นโซ่ราวลิ้น ส่องไปข้างในนู่นเห็นไหมเนี่ย ว่าไฟฉายส่องให้ ข้างใน จะเป็นโซ่ราวลิ้นทั้งบนล่าง เมื่อคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากก็คือมาบอก วิธีการเช็ค mark เฉยๆนะในพวกนี้บริเวณเนี้ย ส่วนใครจะตั้งวาล์วก็ ตั้งวาล์วเหมือนเรียบร้อยเลยครับเอา feeler gauge เสียบ ไปเลยตั้งไปเลยครับ ก็ใช้ประแจเบอร์9นะ เหมือน Honda เลย ที่ตั้งวาล์วนะครับ ที่น็อตตั้งวาล์วอะ ระยะห่างวาล์วผมก็ได้บอกไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะบอกซ้ำอีกทีก็ได้ก็คือ ID 0.06 ไอเสีย 0.12 นะครับ ID 0.06 ไอเสีย 0.12 ประมาณนี้ ตามมาตรฐาน เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ